กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ วันนี้ ผมจำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมาอภิปราย ถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุเพราะว่า ท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ท่านทำให้สินค้า แพงขึ้นประชาชนได้รับความเดือดร้อน ประเด็นที่สองก็คือ ท่านได้อนุมัติงบประมาณ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เกี่ยวกับการป้องกัน และชดเชย อหิวาแอฟริกาหรือ Swine Fever African Swine Fever เกี่ยวพันไปหมด ตลอดจนครั้งสุดท้าย ในเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมากรกฎาคมนี้ ท่านก็ได้อนุมัติงบก้อนสุดท้ายไปเกี่ยวกับเรื่องของสุกร แล้วก็อนุมัติต่ออายุราชการ ให้อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ การดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องของเกษตรกรทั้งหมด <coughs> ผมเองก็แปลกใจนะครับท่านประธานครับ ได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดเพราะว่าพรรคพรรคเพื่อไทยได้มอบหน้าที่ ให้ผมติดตามอย่างไม่ลดละ ทำให้ผมได้เห็น ว่าที่รัฐมนตรี ในทีมงานของท่านประยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แต่งตั้งโดยท่านประยุทธ์ได้ประกาศว่า ประเทศไทยปลอดเชื้อ เอ เอฟ เอส หนึ่งเดียวในอาเซียน ซึ่งมันเป็นคำโกหก หลอกลวง ท่านนายกคราวที่แล้วนั่งฟังผมอภิปรายในที่นี่ สามสิบนาทีครับตามมาตราหนึ่งห้าสอง ก็ได้เล่าให้ท่านฟังหมดว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร วิธีการป้องกันอย่างไร เพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูอยู่รอด ฟังเหมือนว่าท่านเข้าใจ แต่สิ่งที่ท่านทำมันตรงข้ามนะครับผมต้องย้อนมานิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่า ท่านโกหกวันนี้ผมบอกทุกท่านนะครับที่ดู การถ่ายทอดในวันนี้ ผมมีหลักฐานครับ ผมมีใบเสร็จครับ แล้ววันนี้ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดพรบ ด้วยนะครับท่านได้ติดตามมาว่าเรื่องผมขอเกินไปนิดนึงหลายท่านคราวแล้วไม่ได้ดูหนึ่งห้าสองอาจจะไม่เข้าใจผมขอคลิปครับ
เอกสารที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อให้นำเรื่องขออนุมัติแผนเตรียมความพร้อม รับมือโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรของประเทศไทยเป็นวาระแห่งชาติ
เรื่องของสุกรราคาแพงที่นำไปสู่เรื่องที่แดงออกมาว่ารัฐบาลรับรู้ถึงอันตรายของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรมาตั้งแต่ปี หกสอง แต่ทำไมการรับมือกับโรคระบาดดูเหมือนจะไม่ทันท่วงที
African Swine Fever ค่ะเป็นโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรแล้วก็เป็นโรคติดเชื้อรุนแรงในสุกร
ตายกันยกคอกเลยนะคะคำว่าห้ามเคลื่อนย้ายเนี่ยเคลื่อนห้ามเคลื่อนย้ายหนึ่งเดือน
คำถามของเกษตรกรก็คือและไอ้ที่มันล้มตายไปก่อนหน้าตายยกฟาร์มกันเนี่ยปศุสัตว์กรุณาเอาหลักฐานมาแสดงหน่อยว่าท่านไปตรวจแล้วถ้าท่านไม่ตรวจแปลว่าท่านมีปัญหานะ
ต้องกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จงใจร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกรแต่เกษตรกรอีกเกือบสองแสนรายหมดเนื้อหมดตัวมีคนมาร้องกับพวกผมเนี่ยครับมันเป็นความเจ็บช้ำจากการที่ท่านรวมหัวจงใจปกปิดจนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด
มันมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไง ที่ทางก็ต้องค่าใช้หนี้ก็ไป ทำมาทั้งชีวิต มันก็หมดเท่านี้แหละ
อย่างนี้ท่านนายกไม่ทราบหรือครับคณะรัฐมนตรีที่บริหารประเทศชาตินี้ไม่ทราบหรือครับท่านเบิกเงินออกมาสี่ร้อยกว่าล้านแต่ปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้เรื่องที่ไม่รับผิดชอบเรื่องพวกนี้ปกปิดเนี่ยมันเกิดความเสียหายทั้งทั้งที่เกิดโรคและมีการใช้งบประมาณของแผ่นดินไปท่านก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่มีโรคนี้มันน่าละอายมากนะครับ ครับ โกหกที่หนึ่งนะครับผมจะบอกว่า รัฐบาลบอกว่าหมูแพงเป็นเพราะว่าหมูขาดตลาด นะครับ ขอสไลด์นะครับหมูแพงเพราะขาดตลาดเรื่องจริงคือหมูติดโรค ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามผ่านมารัฐบาลประกาศตลอดว่าไม่มีโรค เอ เอฟ เอส เกิดขึ้นในประเทศนี้ มันเชื่อมโยงทำให้ทราบว่า หมูมันแพงท่านลองคิดดูสิครับ หมูกิโลหนึ่งวันนี้สองร้อยห้าสิบบาททำงานทั้งวันได้สามร้อย ซื้อหมูก็ได้กิโลเดียว มันเป็นความยากลำบากนะครับการอยู่ในขณะนี้ ทุกอย่างแพงหมดครับที่เจ้าบ้านต้องซื้อจากบริษัทห้างร้านต่างๆสิ่งที่สำคัญคือโกหกครั้งที่สอง โกหกครั้งที่สองคือเบิกจ่ายงบประมาณเกือบพันล้าน แต่ท่านบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นโรค เอ เอฟ เอส ท่านบอกตลอดว่าเป็นโรคเพิร์ส ไอการที่หลอกลวงอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เกิดโรคระบาดไปทั่วประเทศ ฟาร์มหมูล้มหายตายจากลำบากยากแค้นกันไปหมด คือความจริงหลักฐานมันมัดแน่นจนปฏิเสธไม่ออกท่านก็อ้าง ว่าหลักฐานไม่มี จนสุดท้ายนะครับ ต้องขอย้อนไปนิดหนึ่ง <coughs> ฟาร์มหมูทั้งประเทศ เขาบอกกันหมดว่าป่วยป่วยป่วยเป็นโรคอหิวาแอฟริกา สุดท้าย ประธานภาคีคณะสัตวแพทย์แห่งประเทศไทย ได้นำเรื่องนี้มาแถลงข่าวและก็ได้ส่งหนังสือเมื่อวันที่เจ็ด ธันวาคมปีหกสี่ วันที่เก้ามกราคมนะครับอธิบดีบอกไม่เห็นหนังสือมีคนเอาหนังสือราชการไปซ่อน และท่านก็บอกจะดำเนินการตรวจสอบภายในเจ็ดวัน เดี๋ยวนี้เป็นปีแล้วครับ ตรวจสอบไปถึงไหนครับจับได้ครับคนที่เอาหนังสือเอกสารของภาคี ในสัตวแพทย์ไปซ่อนนะครับท่านจับได้ยังครับตรวจสอบได้ยังครับผมมาถามนะครับ ท่านอ้างหนังสือถูกเอาไปซ่อน สุดท้ายวันที่สิบเอ็ดมกราคมอธิบดีกรมปศุสัตว์ถึงออกมายอมรับว่าพบหนึ่งตัวอย่างอันนี้คือการโกหกของพวกท่านนะครับ ทั้งๆที่ท่านเบิกเงินตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม สี่ห้าครั้งเนี่ย ท่านอ้างในการเบิกว่า เงินเพื่อไปแก้ไขปัญหาโรคอหิวาแอฟริกาแต่ท่านออกมาแถลงข่าวตลอดว่าเป็นเพิร์ทอันนี้คือการโกหก หลอกลวงพี่น้องประชาชนและหลอกลวงคนทั้งประเทศนะครับ ท่านโกหก ครั้งที่สามคือเบิกเงินเป็นพันล้านเสร็จแล้วได้อะไรมาบ้างครับ ก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ ท่านปกป้องใครล่ะครับในขณะนั้น เพราะอะไรครับถ้าหากว่า บอกไปว่าเป็นโรคไอวาเอฟแอฟริกานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมูที่ส่งออกปีหกสอง หกสาม หกสี่ปีละประมาณ สองหมื่น ล้าน รวมทั้ง ผลิตภัณฑ์จากหมูทั้งหมดอีกประมาณ สี่หมื่น มันมีคนเสียหาย หกหมื่น ล้านนะครับต่อปี ในเมื่อมีการปกปิดก็ทำให้เกษตรกรรายย่อยไม่ทราบนะครับไม่รู้ว่ามีมีโรคที่เกิดขึ้นเขาก็เลยยังเลี้ยงหมูอยู่และไม่ได้ระมัดระวังเพราะเชื่อรัฐบาลออกมาพูดอย่างนั้นได้เชื่อกรมปศุสัตว์ที่ออกมาพูดอย่างนั้น ทำให้มีการ กว่าจะยอมรับได้กว่าจะมีการตัดวงจรเชื้อลามทั่วประเทศนี่ลามทั้งประเทศ คนเลี้ยงหมู ล้มหายตายจาก ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจที่ท่านปกปิดในเรื่องนี้ สุดท้ายท่านก็โยนนะครับการ ชดเชยล่าช้าคนที่ถูกชดเชยล่าช้าตอนหลังเนี่ย เขาไม่ยอมบอกนะครับ ว่าหมูเป็นโรคถ้าบอกก็มาฝังหมูเขาแล้วไม่รู้จะได้เงินจริงหรือไม่ เรื่องนี้ก็เลยถูกเก็บไว้สุดท้ายเนี่ยครับเรื่องมันช้าจนกระทั่งทุกคนไม่พูด หมูก็เลยระบาดโรคระบาดไปทั่วประเทศ โกหกที่สี่การแก้ปัญหาหมูหายล้อมเล้า นั่งร้านผุพังยิ่งแก้ยิ่งวุ่น รัฐบาล ปกปิดความจริงมาสี่ปี หมูตายซ้ำตายซากหมดอาชีพคนเลี้ยงหมูเกษตรกรรู้รัฐบาลไม่รู้ท่านนายกประยุทธ์ไม่รู้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ทราบ ต้นหอด้านต้นปัญหาของแท้จริงของปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขหมูแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ สุดท้ายมายอมรับในสภาท่านบอกจะแก้สามระยะระยะเร่งด่วน งดการส่งออกหมู สามเดือนระยะที่สอง ส่งเสริมการผลิตข้าวโพดท่านทำอะไรบ้างครับส่งเสริมไปกี่ไร่ครับข้าวโพดเพื่อจะลดต้นทุน ระยะยาวผลักดันมาตรฐานฟาร์ม เพื่อให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ท่านแก้หรือยังครับมาตรฐานฟาร์มได้ทำไหมครับ ไปอบรมพี่น้องที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูหรือยังท่านไม่ได้ทำครับ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องฟังนะครับประชาชนได้ฟัง โกหกครั้งที่ห้า รัฐบาลนี้ เอาหมูเป็นโรคตายมาขายให้ประชาชน ทำให้คนได้บริโภคหมูที่เป็นโรค หมูตายผมมีหลักฐานครับ ขอ เลื่อนสไลด์นะครับนี่แหละครับคนนี้ครับพ่อค้าหมู ท่านเป็นคนไปประกาศ ว่าเกษตรจะช่วยประชาชนลดค่าครองชีพ จำหน่ายเนื้อหมูในราคาพิเศษราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทราคาเดียวกันหมด เอาไปขายที่ตลาดอตก เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมสงสัยครับ พลันที่มีการอภิปรายเรื่องนี้หนึ่งห้าสอง ท่านเขาจะออกมาแก้ตัวหมูถูก ท่านดูที่ครับขึ้นป้ายว่าไงครับปศุสัตว์โอเค ก่อนที่จะเอาหมูมาขาย ตามหลักแล้วจะต้องมีสัตวแพทย์ไปตรวจสอบก่อนก่อนที่เอาหมูส่งโรงฆ่า อันนี้ขึ้นป้ายว่ารัฐมนตรีด็อกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน ขึ้นป้ายครับขายหมูครับ ประชาชนก็ไปซื้อ ผมก็ไปซื้อครับ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมขายถูกจังในขณะที่หมูสองร้อยห้าสิบ ท่านเอามาขายหนึ่งร้อยสี่สิบท่านอยากให้ประชาชนได้บริโภคหมูถูก พี่น้องครับท่านทั้งหลายครับประชาชนที่ไปซื้อหมูในช่วงวันที่ สิบสอง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ท่านเตรียมดูนะครับ ท่านได้บริโภคหมูที่เป็นโรค ถ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ผมมีใบเสร็จนะครับผมไปซื้อหมูครับขยับไปนะครับ อันนี้นะครับผมไปซื้อหมูปุ๊บผมก็ขอใบเสร็จทันทีหมูที่รัฐมนตรีเอามาขายนะครับ ผมไปซื้อ นี่ครับมีรูปพร้อมนะครับ เสร็จแล้วซื้อแล้วเนี่ยผมก็ถ่ายคลิปไว้หมด เกรงว่าเวลามาพูดเขาจะว่าไม่มีหลักฐาน เสร็จแล้วหลังจากนั้น ท่านก็บอกเอาอยู่เอาอยู่ ผมก็ส่ง ทั้งสามตัวอย่างไปที่ไหนครับ ไปที่หน่วยชันสูตรโรคสัตว์กลาง ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ ชื่อนายวิสุทธ์นะครับเป็นคนส่ง เอาสามชิ้นส่วนที่ได้มาเนี่ยเอาไปส่ง ผลปรากฏวันที่เก้ามีนา มหาวิทยาลัยศูนย์ชันสูตรโรคเขาตอบผมมาว่า สามตัวอย่างที่ผมซื้อไป ติดเชื้อ เป็นบวกเป็น positive เป็นเชื้อ เอ เอฟ เอส ครับดูนะครับ พี่น้องดูนะครับชัดๆครับ สามตัวอย่างเนี่ยครับไม่มีเจตนาอย่างอื่นครับ แต่วันนี้ท่านทำผิดแล้วนะครับท่านบอกขึ้นป้ายตัวเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ลูกน้องท่านประยุทธ์นี่แหละ บอกว่าหมูปลอดภัยโอเคปศุสัตว์โอเคแต่หมูเป็นโรคครับ วันนี้อย่าลืมนะครับผมยังเก็บ ชิ้นส่วนที่เหลือจาก แพทย์ได้พิสูจน์แล้วได้ส่งกลับมาผมยังเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เสียสละตู้เย็นตัวเองนะครับเก็บชิ้นเนื้อไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อจะเล่นงานท่านในวันนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมก็มีความสงสัย เอ๊ะมันยังไงกันแน่รอไปอีก สองสาม เดือนครับ ก็ให้ทีมงานไปซื้อมาอีกครับ พ่อแม่พี่น้องครับดูนะครับ อันดับที่สอง ดูนะครับ ติดเชื้ออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากซื้อแล้วส่งจุฬาเลยนะครับเก็บชิ้นเนื้อไว้หมดครับ ปรากฏว่า สี่ตัวอย่าง สี่ตัวอย่างส่งไปพิสูจน์มาแล้วคำตอบคือ หมูเป็นโรคอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษา อย่างนี้ท่านทำไปได้ยังไง ผมก็แปลกใจท่านบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร ท่านทำอย่างนี้กับประชาชนได้อย่างไรท่านรู้ไหมท่านทำความผิด หมูถ้าเอามาขายเป็นโรคเนี่ยท่านมีความผิดเดี๋ยวผมจะบอกให้มีความผิดอย่างไร หน่อยเนี่ย ดีอกดีใจ วันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยครับ ท่านอธิบดีออกมาแถลงข่าว เอ เอฟ เอส เป็นศูนย์ รอบแรกในเวลาสี่เดือน นายสรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ออกมาแถลงข่าวความสำเร็จ เป็นศูนย์ครับไม่มีแล้วโรคนี้หมดจากประเทศไทยผมก็อ่านข่าวดีใจ เอ้ย รัฐมนตรีก็เอากับเขาด้วยบิ๊กเกษตรโชว์ผลงานกรมปศุสัตว์ ควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาอยู่หมัด บิ๊กเกษตรโชว์ผลงานกรมปศุสัตว์ควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาได้แล้ว ไม่มีระบาดแล้วจบแล้วในประเทศไทยปลอดภัยครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนขี้สงสัย เรื่องสไลด์นะครับ พอดีไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีประพัฒน์โพสุทน ซึ่งคราวแล้วก็อภิปรายท่านไปครับตามหนึ่งห้าสอง ผมก็ว่ารัฐบาลจะไปประกาศได้ยังไงว่าปลอดเชื้อแล้วไม่มีเชื้อโรคนี้แล้ว เอ เอฟ เอส ไม่มีแล้วหมูไม่เป็นโรคแล้วประกาศไปได้อย่างไร ท่านประพัฒน์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเชื้อมันหมดแล้วนี่ครับท่านรัฐมนตรีช่วยบอกผมอะ ท่านบอกฟังจากไหนฟังจากอธิบดีและรัฐมนตรีว่าการพูด ว่าไม่มีเชื้อนี้แล้ว ผมว่ามันมีอยู่นะ ท่านประพัฒน์ก็บอก เอาถ้าคุณคิดว่ามีเนี่ย ก็ก็พิสูจน์ได้ผมก็ผมจ่ายตังค์ไปหลายครั้งแล้วนะ ค่าซื้อหมูค่าตรวจสอบทุกอย่าง ขอเงินกรรมาธิการได้ไหม ก็ท่านประพัฒน์เนี่ยครับ เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา การแพร่ระบาดของโรคเชื้ออหิวาสุกร และศึกษาแนวทางช่วยเหลือประชาชนท่านก็เมตตานะครับใจดี อนุมัติเงินของสภาเนี่ยให้ผม เอารถตู้ไปเก็บตัวอย่างครับตัวอย่างข้างบนนะครับ เก็บทั้งชิ้นเนื้อกับหมูหมูบด กุนเชียง ลูกชิ้นครับ ผมเอาไปพิสูจน์อีกครับส่งไปที่ หน่วยสาธารณสุข ชันสูตรโรคสัตว์กลางของมหาวิทยาลัยจุฬา ท่านเชื่อไหมครับ ท่ามกลางที่ท่านบอกว่าหมดเชื้อโรคนี้หมดไปจากประเทศแล้ว จากอธิบดี จากรัฐมนตรีว่าการท่านโกหกครับ จะโกหกทำไม ผมเอามาตรวจสอบนี่ครับใบเสร็จอยู่ที่ผมหมดครับ ผมได้รับเอกสารจากราชการพบการปนเปื้อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นเปื้อนอยู่นะครับทั้งท่านที่ประธานประกาศ ผมเก็บยี่สิบตัวอย่าง ปรากฏว่า ปนเปื้อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งตรวจวันที่ยี่สิบพฤษภาคมครับเนี่ยเงินหลวงไปตรวจนะครับมีหลักฐานเก็บไว้หมด เจอแปดตัวอย่างในยี่สิบตัวอย่างท่านดูดิครับอะไรบ้างเนี่ย ทั้งเนื้อหมูบดทั้งเนื้อไก่บดผสมกันมีเชื้อ เอ เอฟ เอส แต่ท่านจะโกหกทำไม ท่านอธิบดี ฟังดูนะหลายครั้งหลายหนเนี่ยครับนี่เอกสารขยับไปด้วยนะครับ มีอยู่ทั้งหมดท่านจะโกหกไปทำไม ถ้าท่านว่าผมพูดหมดในสภาท่านฟ้องผมมาดิครับ ผมจะไปพิสูจน์ในศาล จะเอาคนที่เกี่ยวข้องติดคุก ท่านดูนะครับ ประกาศของกรมปศุสัตว์ เรื่องการกำหนดโรคหรือลักษณะสัตว์เนื้อสัตว์ที่ไม่เหมาะสมในการนำไปบริโภคตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาศัยความตามมาตราสามสิบสี่วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์ เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านอธิบดีสรวิทย์นี่นะครับ ได้ออกประกาศไว้ดังนี้ ฟังนะครับ ข้อหนึ่ง เพิ่มความไป เพิ่มความต่อไปนี้วงเล็บยี่สิบหกข้อหนึ่ง ของกรมปศุสัตว์เรื่องกำหนดโรค หรือลักษณะของสัตว์ เนื้อสัตว์ที่ไม่เหมาะสม ที่จะนำไปประกอบเป็นอาหาร ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านก็บอกว่าโรคที่ป้องกันไม่ให้ไปบริโภคก็คือโรคอหิวาแอฟริกา ประกาศวันที่สามสิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ นี่คนของรัฐบาลนะครับ คนในสังกัดของท่านประยุทธ์เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าท่านตอบแทนกันอย่างไร เขาก็ออกมาแฉเองนะครับว่าเนื้อสัตว์นี้ไม่ปลอดภัยห้ามเอามาบริโภค ไม่ได้ถ้าเอารูปรัฐมนตรีไปขึ้นน่ะเขาก็เชื่อไปหมดครับ ขยับสไลด์ด้วยครับ พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์ ในกฎหมายดูแลของกระทรวงเกษตร มันมีโทษทั้งจำนะครับแล้วก็ปรับนะครับ โทษจำนั่นก็คือจำคุกสองปีนะครับ ถึงสามปีหรือปรับประมาณ สองแสน บาท อันนี้เป็นของกรมปศุสัตว์เองเป็นหน้าที่ของท่านที่จะมาควบคุมแต่ท่านทำซะเอง โดยมีรัฐมนตรีว่าการ เอารูปไปโชว์เป็นพ่อค้าหมู ทำทำไมอย่างนั้น ยังไม่พอนะครับ ผิดพรบ อาหารนะครับ กฎหมายดูแลของกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่เปล่า ถือว่าผมแจ้งความนั่นนะ ท่านไปขายกัญชาอยู่อยู่ไหนอะ ไม่มา โทษของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านดูไหม เขาบอกว่ามาตราห้าสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งปรับทั้งจำ มาตราห้าสิบเก้า ต้องระวังจำคุกตั้งแต่หกเดือนหนึ่งปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท มาตราหกสิบผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษ ปรับอีก นะฮะหกสิบเอ็ดก็ปรับอีก แล้วถามว่าวันนี้ผมมาแจ้งท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขตรวจสอบสิครับ ใครเอาหมูเป็นโรคมาขาย ตรงนี้ครับ จะทำยังไงท่านนายก ท่านแต่งตั้งคนมาเอาหมูป่วยมาขายให้คนทั้งทั้งประเทศ พี่น้องประชาชนที่ไปซื้อหมูป่วยในช่วงนั้นที่อตกตลาดอตกครับ ท่านรีบไปแจ้งความนะ เอาผิดครับ ต้องเรียกละเมิดความเสียหายที่ท่านถูกหลอกให้กินหมูตายครับ ท่านทำอะไรกันอยู่ ท่านสนใจไหม เรื่องของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ผมมาบอกนี่ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรครับแต่มาบอกข้อเท็จจริงว่าท่านทำผิด ทำผิดกฎหมายผิดพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับท่านอยู่ได้ยังไง นายกไปไหนอ่ะ ท่านต้องดำเนินการนะเนี่ยผมถือว่าผมมาแจ้งความกับนายกแล้วนะ ต้องจับครับ ใครเกี่ยวข้องเอาหมูตายมามาขายอ่ะ อันนี้ท่านต้มตุ๋นคนทั้งประเทศจะหลอกลวงกันไปถึงไหน ยังดีนะครับผมศิษย์มีครูนะ ท่านประธานครับผมและลูกศิษย์อาจารย์ตีพลน่ะ ลูกพรรคของท่านครับเคยสอนหนังสือผมแนะนำให้ผมติดตามตรวจสอบพรรคก็อนุญาตให้ผมตามตลอด ว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องอันตราย ท่านเอาอยู่ตรงไหนครับท่านประกาศทำไมท่านหลอกลวงคนไปทั่วโลกหลอกลวงคนไทยทั้งประเทศ หลักฐานมีที่ผมเดี๋ยวใครอยากได้มาเอาครับมีใบเสร็จเนี่ยนี่คือการทุจริตที่มีใบเสร็จ ท่านทำอย่างนี้ ฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยฟาร์มย่อยตายหมดครับ เหลือแต่ฟาร์มใหญ่วันนี้ตัวเลขออกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นฟาร์มใหญ่ทั้งหมดครับ ฟาร์มที่เป็นใช้ระบบ Biosecurity รอด เกษตรกรรายกลางนี่เหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ รายเล็ก เกือบ สองแสนรายทั่วประเทศตายเรียบ อันนี้ครับเป็นเพราะท่านเนี่ยครับ โกหกและไม่พูดความจริงมันจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ท่านก็ไปประกาศอีกไทยติดอันดับคุมโรค เอ เอฟ เอส ดีที่สุดในอาเซียนเนี่ยครับขึ้นรูปไปอะ หลอกลวงนะครับ ดีที่สุดในอาเซียนได้ยังไง บอกติดระดับโลก เอาอยู่เอาอยู่ตรงไหนครับ เอาแต่ฟาร์มใหญ่อยู่ใช่ไหมครับเอาแต่นายทุนอยู่ใช่ไหม ผู้เลี้ยงหมูรายเล็กรายน้อยตายครับ ไม่มีที่อยู่แล้วครับ ท่านรู้ไหมวันที่โรคจะระบาดตอนนั้น ราคาหมูอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท วันนี้ชาวบ้านซื้อหมูราคาสองร้อยห้าสิบกระทบกับใครครับคนขายข้าวแกงครับ พี่น้องประชาชนที่บริโภคหมูทั้งประเทศเนี่ยเดือดร้อน ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านรับผิดชอบอะไร วันนี้ท่านยังดีกระดีกระดาออกมาดีหน้าดีตาโอ้ยทำได้ทำได้ ท่านทำอย่างนี้ท่านตอบแทนใครครับ ท่านปล่อยให้หมู ที่เป็นโรค เอามาจำหน่าย น้ำล้างหมูหยดเลือดหมูมันทำให้เกิดการระบาดไปทั่วประเทศ วันนี้มันเลี้ยงไม่ได้แล้ว ท่านตอบแทนใครครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา สิ่งที่เขาทำผิดมาทั้งหมดผมก็แปลกดีนะครับ โอ้ยท่านก็ ผมเนี่ยก็ข้องใจผมประชุมกรรมาธิการสิบสามครั้งกับท่านประพัฒน์ อธิบดีไม่เคยมาครั้งเดียวแม้แต่ครั้งเดียว หาย ไม่กล้าเผชิญหน้าผมผมอยากจะถามและจะแนะนำในเรื่องดีๆท่านไม่ฟัง การระบาดของครั้งนี้มีการตอบแทนนะครับท่านประธานชวนที่เคารพครับ วันที่สิบสอง คนที่โกหกเอาหมูตายมาขายไปทั่วแผ่นดินเนี่ย ได้รับการต่ออายุราชการนะครับ ไปอีกสองเดือน ทำความดีความชอบสิ่งใดลือ ทำให้ประชาชนต้องกินหมูตาย ได้รับความดีความชอบหรือครับ ท่านอื่นนะครับ ที่ทำความดีรับราชการมาหกสิบปีเขาทำไมไม่ได้รับความดีความชอบอันนี้แต่ท่านได้รับนี่ครับ ตอบแทนอะไรกันครับมีการเอื้ออะไรกันล่ะครับ หรือฟาร์มใหญ่ไปขอให้รัฐบาลนี้ ต่ออายุราชการให้อธิบดี ทำอย่างนี้ได้อย่างไรล่ะครับทำไมไม่คิดถึงข้อเท็จจริงบ้าง วันนี้ผมจะบอกท่านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นการตอบแทนกัน ได้เห็นได้ชัดเจนแล้วเพราะอธิบดีทำให้เชื้อหมูระบาดไปทั่วประเทศเกษตรกรล้มตาย ท่านเชื่อไหมครับผมขอเล่านิดหนึ่ง ท่านประธานชวนที่เคารพครับ เกษตรกรบ้านผมสองคนผัวเมียเป็นคนหนุ่มคนสาว ช่างฟาร์มเลี้ยงหมูอยู่ที่อำเภอภูซาง เสร็จแล้วโรคระบาดหมูตายหมดเขาก็เชื่อรัฐบาลครับว่าเอามาเลี้ยงใหม่ได้ ตายก็ไปกู้เงินมาเลี้ยงแต่ว่าไปกู้นอกระบบครับ วันนี้สูญเสียฟาร์มหมูไป พ่อเป็นข้าราชการอายุเกือบแปดสิบ เป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาในอำเภอ ถูกแก๊งทวงหนี้ปืน จ่อจะยิงที่หัว วันนี้ต้องหลบหนีออกจากพื้นที่ บ้านถูกยึด บ้านสองสามหลังของพ่อที่ไปค้ำประกันเงินกู้ถูกยึด ท่านทำร้ายเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ไอ้เรื่องนี้นอกระบบก็เติมไปอีกนิดนะครับท่านประธานที่เคารพ ท่านสุกุณาได้พูดแล้ว นะครับแต่ผมจะบอกว่าวันนี้คนที่สั่งได้เลยท่านไม่ทำ ท่านนายกประยุทธ์ไงครับ สั่งไปสิผบตรจัดการให้หมด วันนี้ผมถามพื้นที่ตำรวจในพื้นที่ว่า ท่านทำไมปล่อยให้มาเยอะแยะไปหมดแก๊งแก๊งปล่อยเงินกู้เขาบอกทำไงได้ครับผู้บัญชาการฝากมา ผู้การฝากมาเอามาจ่ายให้โรงพักละ สองพัน บาท ต้องปล่อยเพราะเจ้านายสั่ง วันนี้แก๊งทวงหนี้ถึงมีอำนาจมากครับท่านดูข่าวสิครับไปซ้อมเขาถึงบ้านบุกรุกตบหน้า ทำร้ายร่างกายเผาบ้าน ยิ่งใหญ่มากครับ เรื่องอย่างนี้สมัย ผมเป็นรัฐบาล เขาสั่งไปที่นายอำเภอ ใครเป็นหนี้เป็นสินนอกระบบไปที่อำเภอไปแจ้งที่นายอำเภอนายอำเภอกับผู้กำกับจะเป็นคนไกล่เกลี่ย ถ้ากู้มาสองหมื่นจ่ายไปสองหมื่นเอ็ดสองสองพอแล้วไม่เอาแล้ว ก็แก้ปัญหาไปได้ แล้วไปเอาออมสินเนี่ยมีรถเข็นคันหนึ่งจำนำสามสี่หมื่นบาทได้ มีหาบเร่แผงลอยไปขอที่ออมสินเอามาใช้หนี้นอกระบบ วันนี้เจ้าหนี้พอไม่มีใช้ก็บังคับต่อสายให้ไปหาป่านั้นป่านี้ กลายเป็นหนี้เจ็ดแปดเจ้าเงินสามหมื่นกลายเป็นเงินสี่ห้าแสนเป็นล้าน เดือดร้อนทุกตลาดนะครับคนจนทั้งแผ่นดินนะครับ ไปตลาดไหนเนี่ยวันนี้ผู้แทนมีหน้าที่รับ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 ร้องมา ก็บอกให้ไปแจ้งความที่โรงพัก ไปโรงพักเลย ปรากฏเขาตอบว่าสส ตำรวจบอกว่า เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้อะไร มันผิดกฎหมายนะครับพรบทวงหนี้ ทำอย่างนี้ได้ยังไงท่านนายกอยู่ไหนเนี่ยฟังหรือเปล่า ถ้าท่านพูดเรื่องนี้ไปสามวันจบ กล้าพูดไหม ลูกน้องท่านใช่ไหม ถึงนายทหารนายตำรวจทั้งหลายอ่ะ มีบางคนอ่ะ ไปเป็นหัวซะเอง ทำความเดือดร้อนให้พี่น้องน้ำตาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มตลาดสด บางคนไปนั่งเฝ้า ถังแก๊สเลยนะครับถ้ามึงไม่จ่ายขอโทษครับ ไม่ให้ผัด เปิดแก๊สไม่ได้ ถือปังตอไปด้วย บ้านนี้เมืองนี้อยู่ใน วงล้อมอยู่ใต้อาณาจอำนาจอิทธิพลของแก๊งทวงเงินกู้เหรอครับ ท่านทำไมไม่ทำวันนี้ขอเลยนะครับ ท่านชวนครับ ท่านประธานที่เคารพเป็นที่พึ่งของผมครับ สั่งนายกหน่อยครับทำเรื่องนี้สักทีนะครับ สงสารประชาชนบ้างสิครับ ท่านก็ไม่มาฟังผมพูดเนี่ยเปิดวิทยุฟังหรือเปล่า มันเป็นเรื่องจริง ทั้งนายตำรวจทั้งทหารทหารส่วนหนึ่งอะทั้งนอกราชการและรับราชการ เป็นนายหัวให้พวกนี้ครับ รีดนาทาเล้นพี่น้องประชาชน ทุกยากลำบากจากโควิดมาก็หนักหนาสาหัส หนี้สินจนกลับบ้านไม่ได้บางคนตีสามยังเขาไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ผมเห็นแล้วแทบหลั่งน้ำตา สองคนผัวเมียพาลูกไปฝากญาติไว้ นัดกันไปฆ่าตัวตายอย่างนี้ก็มี ลงครัวในรถแขวนคอโดดน้ำเจ้าพระยา จะต้องให้คนตายเท่าไหร่ท่านนายกประยุทธ์ถึงจะรู้เรื่องเหล่านี้ ท่านอยู่ไหน ฟังมานะครับ ผมบอกท่านแล้วท่านต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถ ที่จะไว้วางใจท่านนายกประยุทธ์ และคอรมอนี้อยู่ต่อไปได้ ในมือในสภาล้มท่านไม่ได้หรอกครับ เพราะท่านมีเสียงเยอะกว่า แต่ประชาชนที่อยู่ฟังผมพูดในวันนี้ทั้งแผ่นดิน จะให้บทเรียนท่านทันทีเมื่อมีการเลือกตั้งในคูหาครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ